กลับสบายดีพี่น้อง อ้าวหัวไฟมานะเน็ตไล่มาเน็ต <coughs> สบายดีสุขุสุขคนสบายดียามเที่ยงพี่น้องจ้อยฮักกะฮักกะมาแต่นหับข่าวดีนี่นะหับของกินแซ่บให้น้องคิดต้ม
แม่นหมากสาลีปะลุง
แม่นสาลีหวาน ก่อนอื่นหมดก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อคุณป้าคนสวยเนาะที่เรียน support ซื้อหมากสาลีให้แม่ต้าตั้งห้าสิบหน่วยน้อย
ปาดโธ่
ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ ให้พ่อแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของป้าให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อป้าเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ ส่องเงินหาคำก็ขอให้ร่ำให้รวย คิดให้คิดได้อันใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ เงินบาทให้แหลนหาเงินดอลลาร์ให้แหลนเขาเด้อป้าเด้อกระเป๋าเจ้าครูสุยาม บ่ให้ขาดทุงขาดไทย ไปทางใดก็ให้พบให้พ่อแต่ กองเงินกองทองเด้อป้าเด้อให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่ต้าก็บ่มีหยังป้าเอ้ยมีแต่คำอวยพรนี่แหละให้ป้านะพอแม่ยังแม่ยังกับป้าซื้อให้กินเมื่อแหละ
แม่นซอยพร้อม
แม่นทั้งซื้อซอยทั้งซื้อให้ แม่ต้าบ่ได้ลุกแม่ต้านะมีแต่ได้
แม่น มีแต่ความช่วยเหลือล้วนๆแม่นก็ขอบมุกขอบใจหลายๆ
แม่มีแต่ป้าซื้อให้นะ ยังก็ดิซื้อให้ได้ครบได้กิน อันนี้ก็ของหมักน้องขิดได้นี่เนาะ ทุกวันนี่ต้มแล้ว เพื่อจะได้กินกับข้าวเรื่องหวานพลีเจ็ดหมาก
<laughs> กินกระสกน้อย
แม่น เอื้อยแม่น้องเพนเพิ่นแบ่งให้เมื่อวานนี่วาสลี
สกน้อยก็มักมัก
หวานมาหลังมาต้มไว้ถ้าเราได้สองแบบอันนี้สลีเหนียวอันนี้ พันข้าวเหนียว เนี่ย ในมันก็สีขาวพันข้าวเหนียวต้มใส่กันเด้อหน่อยเด้อ
อืม
พันข้าวเหนียวนี่เนี่ย ในขาวเด้นะ ต้มใส่กันข้าวเหนียวก็แซ่บ ข้าวเหนียวแล้วก็ต้มใส่ตัวนี้แน่พันข้าวเหนียวแน่ต้มใส่กัน เอาก็ได้หาสิบหน่วยไม่น้องเอ้ยก็สิให้อ่าน้องขีดต้ม ต้มไว้ เสียงไง เสียงว่ามันต้มไว้กินแรงแน่ ต้มกินตอนนี้แหละได้สุกแล้วก็นำมาเลย
แม่น ต้มตอนนี้สุกกินเร็วลุง
แม่น
ข้าวต้มยามมื้อแลงมันต้องได้ท่า
เอาไว้จีในเด้อพ่อตาว่าเมื่อวานนี่อยากจีก็บ่ได้จีว่าสันเว้าเพิ่นเว้าหยอกป้าเพิ่นว่าอยากจีก็บ่จีป้าว่าให้เอามาต้มว่าสันเลยบ่ได้จีว่าสันเราได้ต้มเพิ่นว่า
<laughs>
อันนี้สิเป็นพันเหนียวอันนี้สิเป็นพันหวาน ต้ม ก็ให้พระเจ้าตาจีแน่กับต้มแน่ นะฮะนะฮะสอบพันเหนียว ต้มพันเหนียว
เฮานี่พันหยังกินได้เบิดเฮา
หมอหนึ่งมาจักเลยค่ะ
อืมเรืออีกว่า
แม่น ทำนาก่อนเอาไว้จีแน่เอาไว้ต้มมื้ออื่นแน่
แม่น
เพราะว่าเฮากับบ่มีเนาะของเฮาบ่ทันได้แก่พี่น้องเอ้ย
อืม
เฮาก็ได้กินแต่น้ำ อันมื้อน่ะก็ เอื้อยแม่น้องเทนเพิ่นให้มื้อนี้ก็คุณป้าเพิ่นซื้อให้เฮาก็พอได้กินบ่ได้ซื้อนะ แต่ก็ ถึงที่ของเฮาบ่ทันได้แก่เฮาก็ได้กินพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
แต่ขายพร้อม
แม่ป้าเพิ่นซื้อให้กินเมื่อก่อนนะก็ดี
อืม
หวาน
หมากสลีน้อยก็ พอได้ขายเขาเจ้าก็สั่งนำอยู่
แม่ มักสลีน้อยกัน ไปส่งให้ลูกค้าเพิ่นซื้อซอยแน่แล้วก็ ตอนแรกนี่ก็ให้น้องกิดลงไปอันเก็บถาเด้อกิดเด้อดีเอาหมากหลุมตัวหน่อยมันเด้อ มาแล้วก็มาปอกปอกส่งให้เขาเจ้าสิบพันก็เอาพี่น้องเอ้ยบ่ได้หมิ่นเงินหน่อย พอแต่ได้สิบพันก็ขายสามพันก็ขายแล้วแต่ผู้สิสั่งผู้สั่งสิบพันก็เต็มทงหู อ่าทงหูอันห้ามนะสิบพัน พัดใส่นุ่นนี่แซ่บ สิบพันก็ได้พัดอยู่สองเถื่อค่ะแม่นผู้ครอบครัวบ่ใหญ่นะ
แม่น มันพัดเบิดก็แต่หมอ
แม่น สิบพันก็ได้บักหลายๆเขาก็ดิบักสลีน้อยพัดนะ นี่ก็ สิไปอันนะเตรียมสิไปอันแป้งโทรศัพท์ให้พ่อตาโทรศัพท์พ่อตาตาย
แม่น
ใส่บ่ได้โทรบ่ได้หับบ่ได้สัมผัสบ่ได้ให้สมมติไม่เวียกจะโทรหาก็บ่ได้
กดบ่ได้ กดบ่ได้เลื่อนบ่ได้
แม่นก็เลยสิเอาไปให้สร้างเพิ่นเบิ่งให้
ได้แต่เปิดเครื่อง ได้แต่เปิดเครื่อง
แม่น หากับมาเหาะ
รับสายก็บ่ได้
เอาแต่ป้าดงัวผูกงัวจากงัวไผงัวยามากินขี้ไก่เต็มอยู่ผูก เอาน้ำให้งัวแล้วบ่แต่เอาน้ำให้งัวได้นี่
เอาให้แล้ว
หายแล้ว
อืม
เออต้องไปส่งงัวเขาน้ำได้เลยยันอัน ถือไฟมันดับนะห่วย หอมจะได้กับบักสลีเขานะ
อืม
ตาให้น้องนี่กำลังคิดอยู่เพื่อนเอาน้องพร้อมเบิ่งส่วนพร้อมมานี่ หากมาแต่ส่งอันนั่นเขากะ ไปส่งอันปลาซิวให้อัน ใหญ่เงึงเนาะแต่คุณป้านี่แหละซัพพอร์ตซอยไม่ตาอันนั้นก็ได้ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อเฮากับบ่มีหยังให้มีแต่น้ำใจนี่แหละ แต่ก็คำอวยพรนี่แหละให้ บ่มีหยัง
แม่
ต้มยางมาแปดหน่วย แต่ก่อนเรือหมออะไรไปจักเลยค่ะ
อืม
มาแรงกับจีให้พ่อตาจีเนี่ยพ่อตาว่าหมักด้วยจีหอมกาบสันหอมหอมแซ่บๆ <coughs> ไว้ต้มมาอื่นแน่เขาก็ได้หาสิบหน่วยก็โอ้ยกินอยู่สองมื้อก็ได้แล้วว่ะ พันเหนียว เหนียวหวานแซ่บคือกัน แต่โบแมนพันเดียวกับของแม่ตาแต่คนละพัน ของแม่ตาสิเป็นพันเหนียวหวาน ในอมแหละ แม่น ทำเลยพี่น้องเอ้ย ลงมาหดผักเสียนฮะโอ้ยผักเสียนกับบังเนี่ย เก็บมาซื้อเนี่ยมันนี่พ่อเก็บอีกแล้วมื้ออื่น มื้ออื่นก็สิได้เก็บอีกแล้วนี่ พอเก็บอีกแล้วปงไว้ไว้เฮาหดน้ำ ผักสุ่ม เนี่ยมักแตงเคี้ยวเฮาเนี่ย มักแตงเคี้ยวก็ป้า เริ่มเป็น เป็นหมากเลยพี่น้องเอ้ย นั่น ซ่องอยู่บาทนี่ หมากเพิ่นก็ได้ฮะนะ เออหมากซ่องคือในมือนี่ นี่ อืม พูน พูนมองแน่พูน ไม่ได้ว่าเอา หมากล้วนๆ อืม อืมโอ้ หลายคุ้มเติบได้พี่น้อง สิบปลาย เฮากับปลูกยังบ่เบิดในมันนะยังในถุงนี่ ว่าสิปลูกอะไร ขุดคุ้มกับบ่แล้วนี่ได้นี่กะ บ่แล้วเฮาจะไปปลูกใกล้น้ำบ้าน เวียกพี่น้องคำมายังบ่ได้หยุดดอก นะผักบัวเฮาผักบัวหัว <coughs> สิมาปลูกผักบัวเลยอีก นี่สองนาน กำลังมาหดพี่น้องลงมาคำแน่ลงมากับมาฮักมักสลีน้อยให้น้องคิดแน่เพิ่นสิไปส่งลูกค้าเขาเจ้าสั่ง สิเนาะสลีน้อยไปพัดอะไรพี่น้องเอ้ย พัดใส่หมูใส่ไข่อะไร หมักสลีเฮารุ่นน้อยได้นี่พี่น้อง กำลังออกดอก ออกดอกกระท่วมหัวแล้ว ออกดอกก็ได้ งามสมควรพี่น้องเอ้ย เฮาว่าเพิ่นสิล้าง ซ้ำนี่ก็บ่ล้างดอกพี่น้อง ธรรมดาแต่ว่าอยากเน็บพักเลยเด้อเนี่ยหมากเพิ่นสิอยู่ต่ำได้พี่น้องนี่ นะ จากอันนั้นนาดินขึ้นมาเพียงหัวเข่าหมากคนนะ เออต้นสูงหักหมากเน็บอยู่ต่ำเด้อพี่น้องเอ้ย คือซีเมนพันธุ์ของเพิ่น คือซีเมนพันธุ์ของเพิ่นหมากหมากจับอยู่ต่ำ บางพันธุ์ที่หมากสูงอันแต่ว่าอันนี้พันธุ์ตัวนี้หมากต่ำ หักสิให้งามสามตัวนั้นยันบ่ซ้ำอยู่พี่น้องเอ้ยเด้ ตัวหมากใหญ่เฮานะ แต่มะลิหมากน้อยมันให้น้องนิดน้องคิดไปขาย ได้ใส่ <coughs> พริกเฮาก็มืออื่นมาใส่น้ำได้นี่ อื่นสิได้มาใส่น้ำหมักสลีกับบักพริกตัวนี้ เสียขาไผ่กับโอ้ยตึงขักลีเราพี่น้องเอ้ยเดือนนี่นะ จังไม่ตาสิไว้หรือบ่แหละขาไผ่กับแพงแต่ ค่าไผ่ห้าร้อยบาท เดือนนี่นะโอ้ย ยอมยอมยอม แม่ต้าสิยอมเลย ถ้าอันเปิดได้นะ มันก็เลยค่าไผ่มันก็เลยอันนั้นแน่ สะออนแต่มาเพิ่น ขายหมักสลีมันสิได้ค่า ไผ่อยู่บ่นี่ค่าไผ่แพงๆนี่พี่น้องเอ้ย ปาดหมากในบัดแห้ง สามแขนโป่งเลย ยังพันได้เอ็น แก่ได้เกิด บางใหญ่บางใหญ่พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็สะออน ความสุข ของชาวหัวชาวสวนก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขามมืดก็บริขึ้นเฮือน <coughs> สู้ไปเรื่อยๆ ลุยเป็นลุย มื้ออื่นแสบตามามั่งอันอ่างน้ำตัวนี้ออก สิมาปลูกผักใส่นี่บ้าน เห็ดนานบงผักกาดก่อน เพราะมันไก่น้ำเนี่ย ผักบงเฮาก็ปาดบัดผู้ เคี้ยวปื้อๆอยู่ พอลกแล้วได้ผักบงก็ได้ ไปขายอยู่ไซอีกแหละ สลีรุ่นน้อยก็หลอกออกดอกแล้ว เคี้ยวปื้อปื้อเลยพี่น้องเอ้ย เคี้ยวปื้อปื้อเลยหมักพริกเฮากะ กำลังเป็นดอกเป็นหมาก ตัวนี้สลีอันตัวใหญ่นะ ดอกมันกำลังอันนั้น ตัวน้อยก็กำลังซ่อง กำลังดอกซ่องเลย ความสุขของบ้านนอกพี่น้องเอ้ยสาวหัวสาวสวน <coughs> ต้องได้สู่ซนเป็นธรรมดา ฮาแม่ต้ากับสิได้ขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้องจ้าไปปลูกผักก่อนได้ผักเอาก็ได้กระสอบนะ โหดแล้วก็สิปลูกเลยมืดกระสร้างมันใต้ไผ่ปลูกเลย พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องผักเบิ่งผักส้มก็ไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้ซองแม่ต้าและซองน้องพาโศกน้ำแน่พี่น้องสบายดี พอๆกันคลิปหน้าอีกพี่น้อง